นะคะ บรรยากาศยามเช้าสุดยอด มีน้ำค้างเกาะใบหญ้าด้วย พวกเราได้มาสูดอากาศที่บริสุทธิ์ กับใบไม้สีเขียว ตรงจุดนี้เป็นจุดหิ่งห้อย เดี๋ยวเย็นนี้เราจะมาดูว่าหิ่งห้อยยังอยู่ไหม เขาไม้แก้วของเราก็มีหิ่งห้อยนะคะ ไม่ต้องไปถึงอัมพวา ถนน
เจอสองดอก
ถนนจาก หมู่สี่ มายังหมู่สามเขาไม้แก้วพัฒนา เชื่อมต่อ กันสองข้างทางจะเต็มไปด้วยดอกไม้
เจ็ดดอก
แล้วก็ ผักกินได้ตามถนน ทำให้เราได้มีแหล่งอาหารชุมชน ที่ ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ อยู่ใกล้กับสวนชัยนาราฟาร์มเขาจะมีมะม่วง
สิบดอกอันนี้สิบดอกสิบเอ็ดดอก
มีองุ่นจำหน่ายนะคะ
สิบสองสิบสาม
ตอนนี้องุ่นกำลังออก เยอะเลยค่ะ
เขานับแล้ว